สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับและนี่ก็คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับเล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะเป็นเรื่องเล่าจากราวไพรนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าลึกผู้เขียนก็คืออาจารย์วัฒนาบุญยังนักท่องป่านักท่องไพรนักประพันธ์ชั้นนำของประเทศไทยนะครับที่มี FC หรือว่าแฟนคลับชื่นชอบผลงานของเขาเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะตัวผมนะครับเหตุที่ผมชอบผลงานของอาจารย์วัฒนาก็เนื่องมาจากทั้งหมดนั้นเขียนขึ้นจากเค้าโครงที่เกิดจากเรื่องจริงนะครับและเป็นเรื่องที่อาจารย์วัฒนานั้นได้เคยเข้าไปใช้ชีวิตในผืนป่าดงดิบแห่งภาคตะวันออกในสมัยที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ในสมัยที่ยังมีวิถีชีวิตของพรานวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่แนวป่าหรืออาศัยอยู่ในดงป่าลึกรวมทั้งเรื่องราวของวิถีอาชีพของคนในป่าเมื่อหลายสิบปีก่อนและอาจารย์ก็ยังบรรยายบรรยากาศบรรยายเรื่องราวในป่าทำให้เราเห็นภาพเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนทำให้เราเรียนรู้วิถีชีวิตของสัตว์ป่าต่างๆวิถีชีวิตของพืชพันธุ์และวิถีชีวิตของฤดูกาลในป่าอย่างละเอียดนะครับและเรื่องราวในวันนี้ก็คือเรื่องราวเร้นลับที่มีชื่อว่าดงตะเคียนครับ ทางลากไม้เส้นนั้นลดเลี้ยววกวนไปในป่าสูงเลยจากหมู่บ้านเล็กๆออกไป10กว่ากิโลเมตรก็จะถึงลานกว้างใหญ่เป็นที่รวมหมอนไม้ของบริษัทที่ได้รับสัมปทานทำไม้ในเขตนี้ลาดกระทิงชื่อนี้บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของป่าดงเลยจากกระท่อมโกโรโกโสสามหลังออกไปก็จะมีรถบรรทุกซุงหน้าเบนซ์รุ่นสงครามโลกจอดเรียงรายอยู่หลายคันคันหนึ่งมีสาลี่เก่าๆคานเสาเป็นไม้แดงทั้งต้นท่าทางยังใช้การได้ดีจอดอยู่ เลยจากย่านนี้ออกไปเต็มไปด้วยไม้ซุงขนาดใหญ่ที่วางเรียงหมอนอยู่มากมายเหลือขนานับซุงที่นี่มีไม้แทบทุกประเภททั้งแดงตะเคียนมะค่าประดู่ตะแบกและที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือไม้ยางลำต้นของมันวัดขนาดวางนอนแล้วคนไปยืนเทียบชูมือจนสุดแขนยังไม่พ้นลำต้นพูดกันจริงๆแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นไม้ใหญ่ยักษ์นี้มันน่าจะมีประมาณ2 เมตรกว่าขึ้นไปไม้ใหญ่ขนาดนี้ต้องตัดสั้นมากถ้าไม่อย่างนั้นรถบรรทุกก็จะทุกไม่ไหวรถซุงที่ว่าแข็งแรงที่สุดบรรทุกซุงพวกนี้ได้ครั้งละต้นเดียวและยาวเพียง4 เมตรเท่านั้นขนาดนี้รอกก็ขึ้นสาลี่กันแทบไม่ไหวกว่าจะลากขึ้นรถได้ก็เรียกว่าแทบตายเลยทีเดียวที่รวมหมอนลาดกระทิงนี้เป็นจุดนัดพบของคนในป่าและคนที่จะเข้าป่าทุกๆวันก็จะมีรถจิ๊บวิลลี่บ้างจิ๊บหน้ากบบ้างบางทีก็นิสสันแพทรอลจอดรอเพื่อจะเข้าป่าหรือไม่ก็เพิ่งขยโยกออกจากป่ามา เส้นทางเป็นลูกรังสีแดงมีฝุ่นละเอียดยิบยามรถวิ่งผ่านไปมาตะกุยฝุ่นขึ้นฟุ้งขึ้นไปยอดตะแบกสองข้างทางเลยจากลาดกระทิงไปไม่ไกลลูกรังก็หมดเส้นทางที่เหลือเป็นเส้นทางลากไม้ในป่าที่ผ่านไปบนดินทรายละเอียดบางทีก็มีลูกรังปนหินแทรกยามแล้งอย่างนี้ต้นไม้ใบหญ้าสองข้างทางล้วนแล้วแต่มีฝุ่นจับเกรอะจนแทบจะหาสีเขียวไม่พบแต่ถ้าเป็นหน้าฝนซึ่งฝนในป่าจะมาเร็วกว่าปกติเพียงหลังสงกรานต์ก็เริ่มมีฝนแล้วและแค่เดือน 6 หรือปลายเดือนเมษายนฝนในป่าก็ตกแทบจะทุกบ่ายหรือค่ำเจอฝนเข้าไปเพียงครั้งหรือสองครั้งเส้นทางที่เป็นฝุ่นลูกรังก็เละเทะและกลายเป็นโคลนตมในทันทีแรกๆรถขับเคลื่อน4ล้อก็พอจะผ่านไปได้รถบรรทุกซุงในป่านี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อทั้งนั้นหากแค่2ล้อนั้นก็จะไม่สามารถทะยานขึ้นจากหุบห้วยหรือเนินสูงได้แต่ถึงจะขับเคลื่อน4ล้อก็ตามทีฝนตกลงมาหนักจริงๆก็จะหมดสิทธิ์วิ่งเส้นทางที่รถเลี้ยวผ่านป่าลุ่มต่ำแทบจะกลายเป็นลำคลองดีๆนี่เองและเมื่อนั้นการคมนาคมระหว่างในดงกับภายนอกทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือเดินเลยจากที่รวมหมอนไม้ลาดกระทิงทางลากไม้ผ่านไปบนพื้นที่ลูกเนินที่มีไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่อย่างหนาแน่นที่มากที่สุดก็คือตะแบกลำต้นสีออกขาวของมันโดดเด่นตัดกับสีเข้มทึบของความมืดครึ้มบนยอดที่สูงเบียดเสียดกันรับแสงแดดมีเถาวัลย์และบันไดลิงระโยงระยางรกรุงรังบนคาคบประดับไปด้วยกล้วยไม้ป่าและพืชตระกูลเฟิร์นพวกสบายสีดาและข้าหลวงหลังลายเป็นพุ่มงามตามพื้นล่างก็จะรกทึบมีทั้งหวายระกำคล้ากูดและเฟิร์นนานาชนิดสลับกับกอไผ่ป่าทั้งชนิดที่มีหนามแหลมคมไผ่ป่าที่เรียกว่าผากกอรวกและไม้หนามอย่างกระชิดเล็บเหยี่ยวที่พร้อมจะเกี่ยวเรียกเลือดจากผู้บุกรุกได้ทุกเมื่อ เส้นทางบางตอนที่เป็นที่ลุ่มต่ำมืดครึ้มแสงแดดแทบจะไม่เคยส่องลงมาถึงพื้นดินอากาศในยามกลางวันค่อนข้างจะเย็นและก็ชื้นแต่กลับเย็นยะเยือกจนหนาวเมื่อตะวันตกดินกลิ่นป่าที่มีทั้งกลิ่นใบไม้ดอกไม้และสาบสัตว์บางชนิดโชยมาเป็นระยะต้นไม้ใหญ่ในดงนี้มักจะขึ้นปะปนคละเคล้ากันไปทั้งไม้แดงประดู่ตะเคียนตะแบกยางเขี้ยมมะยมป่ามะม่วงป่ากระท้อนป่าเลือดม้าสมอพิเภกกระบกกระบากสมพงปออีเก้งและอ้อยช้าง แต่บางพื้นที่ก็มีไม้ชนิดเดียวกันขึ้นรวมกันเป็นกลุ่มบางช่วงก็จะเป็นป่าตะแบกล้วนๆลำต้นสีจางของมันทำให้ป่านั้นมีความสว่างไสวยิ่งเรือนยอดที่สูงลิ่วลำต้นเปลือยเปล่าทำให้พื้นดินข้างล่างโล่งเตียนเป็นป่าที่สวยงามน่าเดินท่องเที่ยวเป็นอย่างมากพวกที่ทำไม้จะชอบป่าลักษณะนี้มากที่สุดเพราะว่าตัดฟันง่ายเจ้าหน้าที่ก็ชอบมันง่ายต่อการเดินบุกเข้าไปตีตราก่อนที่จะชักลากออกไป พวกคนทำไม้ก็จะเอาอกเอาใจเจ้าหน้าที่ที่ตีตราเป็นพิเศษทั้งนี้ไม่รวมถึงบริษัทที่จะหยิบยื่นให้ทั้งเบี้ยเลี้ยงและค่าพาหนะที่ไม่เกี่ยวกับงบราชการทางลากไม้ในป่านี้จะมีทางแยกซอยออกไปหลายเส้นทางด้วยกันแล้วแต่ความหนาแน่นของต้นไม้ใหญ่ที่พร้อมจะถูกตัดโค่นคนงานจะบุกเข้าไปสร้างที่พักเรียกกันว่าปางไม้แล้วแทรกเตอร์ก็จะเข้าไปกรุยทางทำให้รถสูงนั้นวิ่งได้ คนงานกลุ่มแรกจะเข้าไปสร้างปางพักมีชีวิตที่เงียบเหงาและน่ากลัวที่สุดเพราะป่าที่บุกเข้าไปปลูกกระท่อมอยู่นั้นเป็นป่าดงดิบที่ไม่เคยมีใครผ่านเข้าไปก่อนทั้งมืดครึ้มทั้งรกทึบสัตว์ร้ายในพื้นที่แบบนี้ก็มักจะไม่กลัวคนบางวันยังไม่ทันค่ำเสือลายพาดกลอนก็เดินออกมาวนเวียนนวยนาดผ่านปางซะอย่างนั้นทำให้คนงานที่มีอยู่ไม่กี่คนก็ขวัญกระเจิงกันทั่วหน้าแล้วก็มีบ่อยๆที่คนงานโดนเสือคาบไปกินบางทีก็โดนหมีตบหัวแบะนี่ไม่นับงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่แต่ละตัวก็ไม่ใช่เล็กๆในดงลึกอย่างนั้นถ้าโดนงูพิษกัดไม่ว่าจะเป็นงูเห่ากะปะหรือสามเหลี่ยมส่วนมากก็เตรียมขุดหลุมฝังได้เลยหากจะขโยกออกมาถึงสุขศาลาก็เรียกว่าไม่แขนก็ขาเน่าซะก่อนละครับจิ๊บนิสสันแพทโทรลเก่าคร่ำครึนั้นขโยกขยเยกมาตามทางลากไม้อย่างทรหดเบื้องหลังก็คือฝุ่นสีเทาแดงม้วนตัวตามหลังมาไม่ลดละเมื่อใดที่รถเบรกหรือหยุดฝุ่นก็จะม้วนจนครอบคลุมจนมองไม่เห็นตัวรถเลยทีเดียวหลังจากข้ามห้วยที่มีน้ำใสแจ๋วและเห็นก้อนหินเรียงกันสวยงามก็จะมีหมู่ปลาซิวปลาสร้อยว่ายพลิกพลิ้วตัดแสงแดดวาววับจิ๊บเล็กลุยลงไปในน้ำเป็นการชำระล้างคราบไคลและฝุ่นจนสะอาดก่อนที่จะตะกายขึ้นไปบนฝั่งแล้วก็ลุยไปบนเส้นทางฝุ่นใหม่อีกครั้ง บ่ายคล้อยจนแสงแดดแทบจะหมดไปจากพื้นดินนิสสันแพทโทรลเก่าๆมีฝุ่นจับเคลอะจนมองไม่เห็นกระจกหน้ารถก็วิ่งมาจอดที่ริมห้วยสายหนึ่งป่าบริเวณนี้ร่มครึ้มมีนกนานาชนิดเสียงแว่วมาไม่ขาดระยะสลับกับเสียงไก่ป่าและชะนีร้องรับ เสียงนั้นมันมาจากคนละฟากเขาชายหนุ่ม 3-4 คนโดดลงมาปัดฝุ่นและบิดกายด้วยความเมื่อยขบพวกเขาคือพนักงานป่าไม้ที่พากันบุกเข้ามาตีตราไม้ตามที่บริษัทได้ส่งคนงานมาทำเครื่องหมายไว้ก่อนแล้วด้วยความชำนาญเขาสามารถกะขนาดของไม้ด้วยสายตาคร่าวๆได้ว่าต้นไม้ขนาดนั้นที่พร้อมจะถูกโค่นลงมีขนาดที่จะสามารถตัดโค่นได้หรือยัง ความที่เข้าป่ากินอยู่หลับนอนในป่าเสียจนชินทำให้ใช้ชีวิตในป่าอยู่อย่างเรียบง่ายเพียงผ้าพลาสติกกางเป็นหลังคากันน้ำค้างผ้าห่มกันหนาวและกันยุงอีกคนละผืนก็สามารถอยู่ในป่าได้อย่างสบายเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งสัตว์ร้ายก็ไม่ต้องห่วงเพราะนอกจากปืนพกที่ติดเอวคนละกระบอกแล้วยังมีลูกซอง5 นัดไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดอีกด้วย นอนในป่าที่มีรถจิ๊บอยู่ด้วยกันทั้งคืนมันไม่น่ากลัวเหมือนเดินในป่าเงียบๆคนเดียวทั้งไฟรถแตรรถที่ใช้เป็นเพื่อนในยามคับขันได้ทั้งนั้นไม่นับถึงกลิ่นเหล็กกลิ่นน้ำมันที่สัตว์ได้กลิ่นก็จะเผ่นไปไกลลิบแล้วล่ะครับ ป่ามืดสนิทแสงจากกองไฟวอมแวมสาดจับต้นไม้โดยรอบข้าวสวยร้อนๆหุงจากหม้อสนามเนื้อเค็มปลาแห้งและน้ำพริกเผาจิ้มกับผักป่าก็คือกับข้าวชั้นดีเหล้าเพียวๆกรอกเข้าปากไปไม่กี่อึกแม่ความรื่นรมความอบอุ่นกลางป่าเปลี่ยวแสนเงียบสงบก็หาได้ไม่ยาก น่าเสียดายเหมือนกันที่แถบนี้เป็นต้นตะเคียนล้วนๆแต่ละต้นเนี่ยใหญ่มโหฬารทั้งนั้นอีก2 วันก็ต้องโดนตัดแล้วชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นหลังจากกรอกเหล้าเข้าปากไป ก็เพราะมันเป็นดงตะเคียนนะสิชาวบ้านเขาถึงไม่กล้าเข้ามาต้องให้พวกเรามาตีตราเองนางไม้ที่ว่าแน่เนี่ยนะเจอค้อนตอกตราของเราเข้าไปเนี่ยก็ถึงกับเงียบเลยว่าไหม ชายหนุ่มที่อาวุโสกว่าหันไปถามลูกน้องทั้งสามซึ่งทั้งสามต่างก็พยักหน้ารับพร้อมๆกัน วงสนทนาที่มีทั้งเหล้าและข้าวกลางป่านั่งคุยกันอย่างออกรสสารพัดเรื่องที่สรรหามาคุยกันตามประสาคนหนุ่มที่ห่างลูกห่างเมียเกือบ4 ทุ่มวงสนทนาจึงได้เลิกราช่วยกันก่อกองไฟขึ้นไว้รอบๆที่พักแล้วพากันล้มตัวลงนอนป่ารอบตัวมืดสนิทแต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาทั้งเสียงแมลงสารพัดชนิดนกระวังไพรก็ร้องอยู่เป็นพักๆกบเขียดก็ระงมอยู่ตลอดแนวลำห้วยนานๆครั้งก็จะมีเสียงเก้งร้องเพราะตกใจอาจจะเจอเสือหรือหมาในเข้าแต่ทั้งสี่ก็ชินซะแล้วซักผ้าห่มขึ้นคลุมตัวได้ไม่ทันไรก็ส่งเสียงกรนแข่งกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว เช้าแล้วสายหมอกปกคลุมขาวโพลนไปทั่วเสียงนกกาปลุกป่าเซ็งแซ่รอบทิศอากาศหนาวเย็นจนไม่อยากจากที่นอนหมูป่าพากันมาขุดคุ้ยริมตลิ่งใกล้ๆเสียงมันไล่กัดกันดังสนั่นทุกคนพากันผลุดลุกขึ้นเฮ้ย เมื่อคืนฝันแปลกว่ะแม่ ไม่อยากตื่นเลยอ่ะกำลังมีความสุขเชียววะ ชายคนหนึ่งในกลุ่มเอ่ยปากออกมาเป็นคนแรก เออผมก็ฝันเหมือนกัน ผมด้วยเฮ้ยอะไรวะทั้งสามคนต่างยืนยันว่าฝันเหมือนกัน เฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยว่าพวกเราฝันเหมือนกันน่ะแกฝันว่าไงวะ ผมฝันว่ามีสาวสวยห่มผ้าแบบโบราณมาขอนอนด้วยเนื้อตัวอย่างเงี้ยหอมกรุ่นไปหมดเลยอ่ะ พูดตรงๆนะครับผมก็เลยเต็มที่ฟัดซะหมดแรงเลยอะครับ เฮ้ย ชัดเลยว่าข้าก็ฝันแบบนั้นเหมือนกันน่ะโอ้โหแล้วผู้หญิงในฝันน่ะสวยจริงๆอ่ะสวยจนผมไม่อยากตื่นเลยอ่ะจริงๆนะครับเนี่ยทั้งสามคนต่างยืนยันเหมือนกันในฝันนั้นทำให้ทุกคนไม่อยากตื่น เพราะทั้งหมดนั้นเป็นสาวสวย ผิวขาว หุ่นดี มีกลิ่นหอมฟุ้งรันจวนไปทั้งตัว และทั้งสี่คนก็ฝันว่าได้หลับนอนกับหญิงสาวเหล่านั้น จนสุขสมหมดแรงไปตามๆกันทุกคน หลังจากเสร็จสมเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่แต่ละนางจะจากไป นางยังอ้อนวอนขอร้องให้อยู่กับเธอแบบนี้ทุกๆคืน อย่าไล่เธอไปเสีย เพราะเธอไม่รู้จะไปไหนอีกแล้ว หลังจากที่ทั้งสี่คนแปลกใจและเล่าสู่กันฟังจบ ความสงสัยก็คลี่คลายลง เพราะไม่มีอะไรให้สงสัยอีก เมื่อทุกคนเหลียวมองไปรอบๆกาย ป่าที่ยืนทะมึนอยู่โดยรอบล้วนแล้วแต่เป็นไม้ตะเคียนขนาดมหึมาทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนมีอาการตัวเย็นวาบขนลุกเกลียว รู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัวและหัวใจ เพราะในสถานที่ที่ทุกคนยืนและพักอยู่นั้นลายล้อมไปด้วยดงตะเคียน และนี่ก็คือเรื่องราวจากอาจารย์วัฒนาบุญยังนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าหน้าที่ทั้ง4คนนั้นก็น่าจะโดนนางตะเคียนเข้าฝันให้แล้วล่ะครับ แต่โชคดีนะครับที่ฝันนั้นเป็นฝันดีและเป็นฝันที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ถึงแม้ว่าอาจารย์วัฒนาจะไม่ได้เขียนต่อนะครับว่าดงตะเคียนแห่งนั้นจะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทั้ง4คนเข้ามาตีตราแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีคนงานของบริษัททำไม้ต่างๆ เข้ามาตัดโค่นดงตะเคียนแห่งนี้ เพราะไม้ตะเคียนนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม้ชั้นดี และแน่นอนว่าดงตะเคียนแบบนี้ก็ค่อยๆหายไปจากป่าเมืองไทย โดยเฉพาะผืนป่าตะวันออกนะครับ ฟังแล้วก็อดใจหายไม่ได้นะครับ แล้วก็เสียดายป่าเมืองไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์ แม้ว่าในวันนี้จะมีการอนุรักษ์ และมีการกั้นเป็นเขตอุทยานแห่งชาติมากมาย แต่แน่นอนว่าก็ยังมีพวกมอดไม้ที่ยังเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้อยู่เสมอนะครับ และแน่นอนว่าหลังจากที่ไม้ตะเคียนยักษ์ใหญ่เหล่านี้ไปอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง บางครั้งก็ไปสร้างเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์กันต่อในสถานที่แห่งนั้นนะครับ เพราะถ้าดวงวิญญาณของนางตะเคียนที่อยู่ตามต้นไม้เหล่านั้น ยังคงสิงสถิตอยู่ ก็อาจทำให้เกิดเสาตกน้ำมัน และทำให้เกิดเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ตามสถานที่ต่างๆ ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามฟังเล่าเรื่องลี้ลับจากหนุ่มคงกระพันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ